สวัสดีครับอยู่ผมครับ เจ เอ็กซ์ ครับผม วันนี้อยู่กับตัวละคร จี เอ็น ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นซามูไรนะ ก็คือพอดีมี อีเวนต์ re status กับแจก หินถอดฟรีนะครับผม ผมก็เลยเอาตัวพจน์ที่ผมไม่ได้เล่นนะ มา เล่นเป็นซามูไรนะครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เดิน quest เลยนะ เอาไว้เฉยๆเลยครับผม quest ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่เลย skill ทำถึงแค่เลเวลอ่าร้อยสี่สิบนะครับผม สองเอ้ยไม่ใช่สองร้อยสี่สิบนะครับผม เพราะว่ามันต้องเดิน quest ก่อนนะครับ ถึงจะทำทำ quest skill level สองร้อยหกสิบได้นะครับ อ่าอันนี้ผมยังไม่ได้เดิน quest นะ อันนี้คือเรียกง่ายๆก็คือเป็นซามูไรเบื้องต้นเลย นะครับผม ก็ถ้าใครจะเปลี่ยนอาชีพเป็นซามูไรนะครับ ผมขอแนะนำให้ไป เล่นอาชีพอื่นก่อนเนาะจนเลเวลขึ้น สองร้อยสี่สิบ นะครับผม
昨日の夜、
แล้วค่อยมาเปลี่ยนอาชีพนะ
また夢遊してたんだろうな。
ก็เดี๋ยวมาดูอาวุธก่อนนะครับผม อาวุธอ่าอันนี้เป็นของครับใหม่นะ ก็เป็น มาซามุเนะแหละ ผมมีมาซามุเนะเก่าด้วยนะครับผม อันนี้ มาซามุเนะแท้นะครับผม ยัดเป็นอาจารย์เทียสนะ แต่ถ้าใครคิดว่า auto ติดยากก็ให้ไป ลงจีดูนะครับผม ซึ่งผมมีไดรอนคอยัดจีดูอยู่
見果てなくても、星空は
อ่า
永遠に私たちを見つめている。
แล้วก็ชุดจะเป็นแล้วก็มูลกับกีฬานะครับผม สองชุดนี้นะ แต่ถ้าเดิน quest ผมแนะนำให้เป็นดักเกิลมูนนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่มีเซตลดเออ เซตเพิ่ม เอ็ม พี นะครับผม ผมเลยจะใช้เซตดักเกิลมูน test ให้ดูนะครับผม จะเป็น เอส พี Codas นะครับผม ส่วนเสริมเครื่องประดับ อุซุกิ นะครับผม อันนี้ยัดเป็นอาจารย์เทียสนะครับผม แต่แนะนำถ้าใคร ทำ quest ไม่ทันนะครับผม ก็แนะนำเป็นเสื้อคลุมกอรี่นะครับผม ของผมคลุมกอรี่ของผมยัด วิทนะครับผม หรือ W กีฬาผมยัด W เหมือนกันนะ นะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นเซต อ่า เซต W เนาะ
うん。
อันนี้คือเซต damage นะครับผม
どうしてレポートと論文の先がこんなに見えないの？
อ่า เครื่องประดับนี่มี
おかしいよ。
ออฟพิเศษด้วยนะครับ คือ อ่า หลบหลีกเพิ่มเติมนะ หลบหลีกเพิ่มเติมของ เครื่องประดับนะ ก็ มันพิเศษหน่อยนึงนะครับผม เพราะมันหลบเวทด้วยนะ ซึ่งถ้าเป็นของชิ้นอื่นจะหลบแค่กายภาพนะ อันนี้ผมลอง test มาแล้วนะครับผม แล้วก็ แหวนเป็น อ่า เขี้ยวอสูรนะครับผม คือแหวนดูดเลือดนั่นแหละ เดี๋ยวจะมา test damage ให้ดูนะครับผม แล้วก็ status status ผมยังไม่อัพ VIT นะครับผม อัพตามนี้เลยนะครับ VIT นี่ผมว่าจะอัพแค่ห้าสิบพอนะครับ เพราะตามหลักแล้วมันอัพแค่ เอส ที อาร์ เอ จี Dex ถ้าถ้าสาม stack อันนี้ตันนะครับผม เลือดแทบจะไม่จำเป็นเลยครับผม อ่า ก็เดี๋ยว อา test damage ให้ดูแล้วกันนะ
足が棒みたい。
ฟึบ
はあ、
ฟึบ
昨日の夜、また夢遊してたんだよな。
อ่า ตังเทพ ยั่วก่อนนะครับยั่ว อ่า โอเค ตี อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม พอติด ติดเหนื่อยล้าหน่อยนึง
うん、
<laughs> พอดีนะ สองตัวพอดีเลย
どうしてレポートドローンの先がこんなに見えないの？
อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นไง
おかしいよ。
อันนี้คือยัง ยังไม่สุดมากนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ทำ skill level สองร้อยหกสิบนะครับผม ถ้าทำ skill level สองร้อยหกสิบมันจะแรงกว่านี้นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวตีอีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้แบบไม่ใช้เซต อ่า เพิ่ม เอ็ม พี เลยนะครับผม ก็ตีได้ประมาณนี้แล้ว ฟาร์มชิวๆครับผม ก็เลเวลสามร้อยแล้วเนาะ ตีได้ชิวๆเลย
ああ、うん。
อ่า อันนี้หมดก่อนนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ
あ、
อ่า เรียบร้อย
あ、おう。
เดี๋ยวยั่ว เมื่อกี้ดิ damage ติด อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่มีหินสี ไม่มีอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ สับไปทีหนึ่ง พวก ตีหนึ่งที ตีสองที โดนสับ มีหนึ่งที ตีสองที โดนสับ หนึ่งที สองที โดนสับ ซ้ำ อืม ก็ผมมารีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับผม ตอนที่ผมเดิน quest จบแล้วนะ เดิน quest จบ status เต็มอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับผม เดิน quest จบ skill เต็ม อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับวันนี้สวัสดีครับ